สบายดีกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อเนาะ มื้อนี้นะทุกคนสาวแพรกะ จะมาขอรีวิวเนาะ ในการที่แบบว่าวันๆเนาะในระยะเวลาที่สาวแพรเฮ็ดงานบ้านทุกคน สาวแพรได้เฮ็ดกับข้าวอิหยังแหน่ทุกคนได้กินอิหยังแหน่เนาะก็ สิมาขอรีวิวนิดนึงเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นสาวแพรต้องบอกเลยนะว่าบ่ได้อวดแนวอยู่บ่ได้อวดแนวกินเนาะทุกคน แต่ว่ามี เอฟ ซี บางคนบางท่านเพิ่นถามมาเนาะว่าในการเฮ็ดงานแม่บ้านนี่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่นะทุกคนคือบ่เห็นอิหยังน้องแหน่สาวแพรก็บอกเลยว่าสาวแพรได้เฮ็ดเนาะแต่จะบ่สะดวกในการที่แบบว่าให้เฮ็ดอิหยังแต่ก่อนนะทุกคนแต่จะถ่ายเมนูที่แบบว่าเออเจ้านายเพิ่นนะทุกคนคนไทยเนาะสาวแพรบ่ได้อวยแค่คำเว้าหรือว่าให้เห็นแบบปลอมๆนะทุกคนสาวแพรอวยเพิ่นจากใจแล้วก็ขอชื่นชมเนาะ ที่เฮ็ดงานจะเมื่อยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราเฮ็ดงานเราต้องเมื่อยเนาะแต่ว่าต้องขอชื่นชมเพิ่นว่า เพิ่นให้กินดีอยู่ดีนะทุกคนเนาะโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะเราไปเบิ่งกันเลยก่อนที่จะไปเบิ่งก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ อ่าแม่บ้านคนนี้นำเด้อจ้าเด้อไปเบิ่งกันเลยจ้า
โอเคจ้า เฮามานี่กันเลย อันดับแรกเนาะสาวแพรก็จะ มาเฮ็ดกับข้าวให้น้องเด้อจ้าเด้อเนาะน้องที่สาวแพรเบิ่งอยู่จ้ะ ก็ซอยๆเบิ่งดอกบ่ได้หยังหลายดอกเนาะ ก็คือจะทำข้าวผัดจ้ะข้าวผัดรวมมิตรเนาะมีไส้กรอกข้าวโพดแครอทจ้า ข้าวผัดใส่ซอสมะเขือเทศหรือเปล่านี่จ้าเนาะก็เฮ็ดแล้วล่ะ ก็เป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะใส่เครื่องแบบเต็มที่เลยใส่บ่อั้นใส่เท่าใดก็ได้เพิ่นบ่ว่านะทุกคนเนาะสปอร์ตขนาดเจ้านายก็ได้ เอาที่ตามใจลูกน้องนะทุกคนเพิ่นซื้อมาหลายนี่นะคะก็เสร็จแล้วทุกคนก็ น่ากินขนาดเลยนะทุกคนนะก็ ก็คือไม่น่ากินก็ต้องน่ากินนะเพราะว่าทำเองใช่ไหมล่ะ ฮ่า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  คืออันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนสะเพไม่ได้ขี้โม้นะแต่ ขี้คุยเฉยๆ <laughs> คือน้องสะเพให้น้องกินแล้วน้องบอกว่าโอ๊ยแซ่บหลายแซ่บหลายอันดับต่อไปก็จะมาปอกแบบ ทุเรียนเนาะทุกคนสาวแพรจะบอกว่าสาวแพรมาอยู่ประเทศไทยโดนเติบนะทุกคนคือโดนมากเลย คือเฮิงอะไรนะทุกคนสาวแพรมาอยู่ประเทศไทยน่าจะได้ประมาณซาวกว่าปีเนาะ ซาวกว่าปีนี่ถามว่าสาวแพร ปอกทุเรียนกี่ครั้งกี่เทื่อ สาวแพรบอกได้เลยนะทุกคนสาวแพรนับแทบจะนับเทื่อได้นะทุกคน ทำไม่ไม่เกินห้าครั้งนะทุกคนตั้งแต่อยู่ประเทศไทยมานะ แต่ว่ามามาอยู่นี่นี่สะแพรได้ปอกไปแล้วสองครั้งสามครั้งทุกคนคือปอกแบบ คือจะปอกยังจังใดนะทุกคนจะปอกจังใดจะปอกแนวใดทุกคนคือสะแพรก็ใส่ถุงมือแล้วใส่แล้วใส่อีกแล้วทุกคนคือมันก็ไม่ถนัดก็เลยถอดออกนะถอดออกถอดเข้านะทุกคนนะ คือไม่ได้ถอดมีดนะทุกคนคือถอดถุงมือนะ กว่าจะได้กินทุเรียนนะทุกคนบอกไปเลยว่าสะแพใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะทุเรียนลูกเดียวเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ขี้โม้นะคือขี้เหม็นเลยแหละพูดเรื่องจริงนะทุกคนขอโทษขออภัยค่ะที่พูดเรื่องอึเรื่องขี้นะคะทุกคนคือแบบจะบอกว่าสะแพไม่ได้ขี้โม้ทุกคนคือแบบว่าสามสิบนาทีเลยนะในการปอกทุเรียนจนเจ้านายว่าแพรวาจะได้กินไหมมันจะไม่เละก่อนใช่ไหมลูกอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนสะแพก็บอกว่าใจเย็นๆค่ะได้กินแน่นอนค่ะแต่สภาพมันจะออกมาแบบไหนนี่ต้องดูอีกทีนะคะคือแบบมันนานมากทุกคนคือมันเหิงเติบมากนะแต่สุดท้ายนะทุกคนสะแพก็ประสบความสำเร็จนะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเนาะในการปอกทุเรียนของสะแพนะทุกคนเฮาก็สิไปเบิ่งกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะบางคนก็อยากบอกว่าสะแพอ้าวสะแพทำไมเป็นอย่างนั้นนะทำไมเอานิ้วไปจิ้มมันนะ <laughs> คือสะแพอยากจะลองชิมมันว่ามันจะแซ่บสมคำล่ำลือไหมเพราะว่าสะแพใช้เวลาดนดนมากเลยในการปอกนะทุกคนนะนี่นะมันก็จะแซ่บจริงๆนะทุกคนคือในระหว่างที่สะแพเอาไปมือจิ้มอ่ะคืออันที่มันเละมากนะทุกคนเละที่แบบว่ามันโดนมือแล้วมันติดอยู่เนี่ยนะสะแพก็เลยชิมดูนะทุกคนนะไม่มีเจตนาที่จะกินจริงๆนะทุกคนแต่ว่าถามว่ากินได้ไหมกินได้นะทุกคนคือเจ้านายแกไม่ห่วงไม่ห้ามไม่อะไรเลยกินได้แต่ว่าเราก็ไม่สมควรที่จะกินก่อนเจ้านายเนาะทุกคนนี้นะคะปอกหมดแล้วก็งามเลยงามเหมือนสาวแพรเลยนะทุกคนใครสนใจที่อยากจะติดต่อให้แพรวาไปปอกทุเรียนให้ก็เชิญได้เลยนะคะทุกคนแอดเฟซแอดไลน์มาได้เลยค่ะ <laughs> ล้อเล่นค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสะแพกับปอกสุดความสามารถก็ได้ส่ำนี้ละจ้ะเว้าเรื่องทุเรียนก็ได้เนาะของแซ่บทุกคนนะคะต่อมาก็จะเป็นทอดหมูนะเมนูทอดหมูพ่อแม่พี่น้องคือสะแพอยากจะแนะนำมากที่สุดเลยสะแพบอกว่าสะแพใส่เกลือมาเป็นโรงเกลือเลยหรือไงคือมันโคตรเค็มมากเค็มแบบเค็มแบบสุดๆเลยนะพ่อแม่พี่น้องเค็มแบบโอ้โหหมูหมักหมูเค็มอะไรไม่รู้คือเค็มมากที่จริงอ่ะสะแพแบบว่าหมักไว้แล้วนะทุกคนเป็นยังมันคือเค็มสะแพหมักมันอ่าหมักเอือบไว้เรียบร้อยนะทุกคนก็เอาไปแช่ในช่องฟรีซเนาะแต่พอสะแพมาละลายน้ำทุกคนสะแพก็ลืมไปว่าสะแพหมักไปแล้วสะแพก็เลยมาหมักใหม่ทุกคนกลายเป็นว่าหมักแล้วหมักอีกเนาะก็คือเค็มอันนี้นะคะทุกคนก็คือสะแพก็มานั่งกินข้างล่างนี่แหละเพราะว่ากับข้าวมันเยอะมากนะทุกคนมันวางในโต๊ะไม่ได้นะก็คือแบบประมาณนี้แหละแนวกินเนาะแนวอยู่แนวกินก็จะมีของที่สะแพเฮ็ดเองแน่นะทุกคนเฮ็ดเองก็คือทำเองนั่นเองนะแล้วก็มีอันที่เจ้านายซื้อมาด้วยนะทุกคนคือเจ้านายชอบกินแบบเป็นแกงใต้ๆเนาะเจ้านายเป็นคนใต้นะทุกคนนะแต่คนใต้โคตรใจดีมากเลยเนาะทุกคนขออนุญาตค่ะขออนุญาตนะคะทุกคนคือใจดีมากๆเลยใจดีแบบสุดๆเลยนะทุกคนอันนี้ก็คือต้มจืดที่ฝีมือสาวแพรเองนะทุกคนอันนี้คือหลายๆวันเนาะรวมกันเนาะวันๆว่าสาวแพรมีอะไรบ้างที่ต้องกินนะทุกคนก็ มีหลากหลายอย่างกันไปทุกคน แต่ว่าเรื่องผัดผักกับต้นต้มจืดนี่คือสาวแพรต้องเฮ็ดทุกวันหรือว่าคู่มื้อเลยนะทุกคน เพราะว่าเรามีน้องน้อยเนาะ อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะ อันนี้ทำไมมันเป็นภาพแบบนี้ อันนี้คือนายซื้อมาทุกคน แล้วก็จะมีสลัดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะทุกคน คือ นี่นะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นส้มตำเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าเจ้านายเขาจะกินน้อยมากนะทุกคน ก็เสร็จสาวแพรนะทุกคน คือสาวแพรอ้วนมาก มาอยู่แค่เดือนเดียวทุกคน น้ำหนักขึ้นสามโลครึ่งนะ คือแบบว่าจนขอร้องเจ้านายว่าได้โปรดเถอะค่ะ อย่าซื้ออะไรมาเผื่อหนูเลยนะคะทุกคน คือหนูเสียดาย ถ้าหนูไม่กินหนูก็ไม่ได้ หนูเสียดาย หนูขออนุญาตกินแค่สิ่งที่หนูทำให้กับน้อง แล้วก็แบ่งให้กับหนูเองนะคะทุกคน ป้าแพรก็บอกไปแบบนี้เลยนะทุกคน คือแบบว่าแกก็เลยอธิบายให้สาวแพรฟังว่าต้องขอโทษด้วย เพราะว่าไม่ชินกับการที่แบบว่ามีคนทำกับข้าวนะ ปกติเขาไม่ได้ทำ ก็มีแต่จะซื้อนะทุกคน นี่ก็คือซื้อมาไว้นะ มีครั้งหนึ่งนะทุกคน คือเจ้านายซื้อข้าวมันไก่มาสี่กล่อง เจ้านายกินไปแค่กล่องเดียววันหนึ่ง แล้ววันต่อมาเจ้านายจะมากินอีก แล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีเนาะทุกคน ก็เลยสุดท้ายไม่ได้กิน กินแค่กล่องเดียว เพราะว่าแพรก็ไม่ค่อยได้กินนะทุกคนเนาะ คือปกติแล้วถ้าจะมีต้มจืดนี่คือสาวแพรเอาอยู่เลย สาวแพรเป็นคนที่ไม่ขออะไรมากมาย ขอแค่มีต้มจืดก็พอนะทุกคนนะ ปกติเราก็จะไม่ค่อยกินเยอะ แต่จะกินเยอะเป็นบางครั้งบางเวลา เพราะว่าช่วงนี้น้ำหนักแพรเยอะมากนะทุกคน อ้วนมากนะทุกคน ก็เลยแบบ อันนี้ก็คือผัดผัดรวม ผัดผัดผักรวมมิตรเนาะ ก็จะมีหลากหลายกันไปนะทุกคน มีกุ้ง มีหมูเนาะ ก็มีถั่วหลายอย่าง มีผักหลายอย่างผสมผสานกันไป ก็จะทำให้น้องนะทุกคน แต่สาวแพรเป็นคนมือหนักมากเนาะ สาวแพรเป็นคนมือหนัก สาวแพรเป็นคนเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหลายนะทุกคน คือเฮ็ดน้อยไม่เป็นนะ คือเฮ็ดหลายมากเลย ถ้าเขาไปอยู่บ้านไหนที่เขาแบบว่าขี้งก หรือว่าขี้ถี่ หรือว่าขี้เหนียว หรือว่าขี้เหม็น ขี้หอมอะไรก็แล้วแต่ ขอโทษค่ะทุกคนนะคะ คือจะบอกว่าถ้าเป็นคนที่แบบว่าประหยัดอะไรนิดนึงอะ คือสาวแพรจะทำใจยากมาก แต่คือสาวแพรมีบุญวาสนามากนะทุกคนที่ได้มาอยู่จุดนี้แหละ เวลาที่ทำอาหารเจ้านายแบบว่าไม่เคยแบบว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน นี่ก็คือซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาทุกคน อ๋อ ก็มามาให้นายก็กินไปแค่นิดเดียวนะทุกคน ส่วนมากจะเป็นนายผู้ชายนะ ไม่ใช่นายผู้ชายสิ ส่วนมากจะเป็นลูกของเจ้านายเนาะ ที่จะชอบให้สาวแพรเรียกว่าน้องเนาะ แต่เขาจะเรียกสาวแพรว่าพี่แพรวานะคะทุกคน คือเป็นคนที่น่ารักมากนะ อยากบอกเลยว่าซื้อมาก็ไม่เคยหวงของแบ่งกิน อยากกินอะไรกินเลยแบ่งบางครั้งก็กินแค่วันนี้ ถ้าพรุ่งนี้ยังเหลืออยู่เขาก็ไม่ค่อยกินนะคะทุกคน อันนี้ก็คือต้มยำหม้อไฟหรือว่าต้มยำหม้อยักษ์ของสะแพเองนะทุกคนที่สะแพทำเนาะ ฝีมือในการทำอาหารของสะแพบอกได้เลยนะทุกคน ถ้าใครได้ลองแล้วจะบอกว่า โอ้พระเจ้าจอร์จมันอร่อยมาก เพราะว่าหนักๆมันจะไปทางเค็ม ปกติสะแพไม่ได้มักกินเค็มนะทุกคน คือสะแพไม่ชอบกินเค็มเลย ไม่มักเลยเค็มเนี่ย แต่ว่าทำไมสะแพทำอาหารมันต้องเค็มนำหน้าไม่เข้าใจนะ โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะในการที่รีวิวเรื่องอาหารการกินนะทุกคนเนาะก็ประมาณเท่านี้แหละเพราะว่าส่วนหลายสะแพจะบ่ค่อยได้รีวิวให้เบิ่งเนาะเรื่องการเฮ็ดอาหารจะรีวิวให้เบิ่งแต่เรื่องการเฮ็ดงานเนาะก็ต้องขอขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้าเด้อเนาะนี่แหละชีวิตของแม่บ้านเด้อจ้า มีประมาณนี้ล่ะ
เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้เห็นกันไปแล้วเนาะ ว่าแต่ละมื้อแต่ละวันสาวแพรก็เฮ็ดอิหยังแหน่นะทุกคน นอกจากจะเฮ็ดงานหนักนะทุกคนของกินก็ยังหนักเหมือนกันนะทุกคนคือ อันนี้คือแบบอยากจะมาแชร์เรื่องราวดีๆเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่า ในระหว่างที่เราเฮ็ดงานนะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ตอบแทนเรามาก็คือค่าจ้างหรือว่าค่าแรงเนาะทุกคน และสิ่งที่ให้มากกว่าหั้นก็คือการเป็นอยู่เนาะเพิ่นให้การที่ว่า ดูแลเนาะเลี้ยงดูเราอย่างดีเนาะทุกคนคือแบบว่าเออก็ต้องขอ ขอบคุณเนาะสมคำร่ำลืออีหลีว่า ประเทศเพิ่นเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์เนาะ ข้าวของเครื่องใช้หลายของอยู่ของกินแบบว่าอุดมสมบูรณ์นะทุกคน ก็สมคำร่ำลืออีหลีนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้กินดีอยู่ดีเนาะบ่ได้เคยแบบว่าขาดเหลือหยังนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้นะพ่อสาวแพรก็ต้องขออนุญาตจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ